สวัสดีจ้าสุกูสุคน มื้อนี้แมวห่อข้าวมากินชายทะเลจ้า ย่างลัดเลาะป่าเล็กป่าน้อยเนาะจ้า นี่เส้นทางก็บ่เป็นตาย้านจ้าเพราะว่า คนก็ย่างเข้าย่างออกอยู่จ้า นี่ มีแนวมาให้เบิ่ง อาจสิแปลกแหน่จักหน่อย บ่แม่นจอมปลวกเด้อจ้าเด้อสิบอกให้ อันนี้คือ จอมมดเด้อจ้านี่ มดป่าเด้อจ้าเด้อ เบิ่งแม่สิซูมให้เบิ่ง เห็นบ่น้อนี่ไต่ยั่วๆอยู่นี่ โพนมดเด้อจ้านี่บ่แม่นโพนจอมปลวกเด้ พู้นล่ะจ้านี่ คันอยู่ในป่าลึกๆก็ บางโพนก็สิประมาณ เอ่อจอมหนึ่งก็เมตรสองเมตรจ้าอันนี้ประมาณครึ่งเมตรจ้านี่ โพนมดเด้อจ้าเด้อนี่ หมู่เจ้าเข้าในป่าอย่าไปหาเตะซี้ซั้วเด้อจ้า